เข้าพบคุณหมอแค่ สาม ครั้งค่ะ แล้วก็สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ระยะการรักษา หก เดือนค่ะ ถือว่าเร็วมากๆเลยค่ะที่ถ้าเทียบกับการจัดฟันปกติอะค่ะ ติดตามผลผ่านแอปพลิเคชันค่ะ สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับตอนนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของโควิดอะค่ะ ชื่อฉวีวรรณสุขพานิชนะคะ วันนี้ก็เข้าพบคุณหมอครั้งที่สองค่ะ ก็วันนี้เข้ามาติด Attachment ค่ะ <laughs> ก็ไม่เจ็บเลยค่ะ สบายๆ ที่มาจัดฟันใสกับ Clearisma ก็เพราะว่าติดตามผลผ่านแอปพลิเคชันค่ะ สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับตอนนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของโควิดอะค่ะ เข้าพบคุณหมอแค่ สาม ครั้งค่ะ แล้วก็สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ทีแรกใช่ไหมคะ ก็เห็นผ่าน Facebook อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลย add ไลน์ไปค่ะ ทักหาแอดมินบอกว่าเออเราสนใจที่จะจัดฟันใสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ประเมินผ่านแอปอะค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ฟรี และที่นี่ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไม่จำกัดจำนวนชิ้นด้วย ระยะการรักษา หก เดือนค่ะ ถือว่าเร็วมากๆเลยค่ะ ที่ถ้าเทียบกับการจัดฟันปกติอะค่ะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะจัดฟันใสนะคะ แล้วก็แบบเบื่อที่จะต้องเข้าพบหมอทุกเดือนอะไรเงี้ยค่ะ แนะนำ Clearisma เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นเคสรีวิวนะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาเดียวจบเลยค่ะ ของแถมเพียบเลย มาเป็นเคสรีวิวแบบตองได้นะคะ <laughs> จัดฟันใสเลือก Clearisma ค่ะ